สักเค กาเม จารูเป คิริสิขราตเต จันตาลิเค วิมาเน ทีเป ระเท จะคาเม ตะรุวนาคาเน เกหะวัตุม หิเขเต ภูมาจายันตุเทวา ชรธารวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาทโวตัง สุนันตุ อายาจนกาโล อายัมพทันตา อายาจนกาโล อายัมพทันตา อายาจนกาโล อายัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพร บวรแว่นวิเศษ อเนกเตโช ชัยมังคละมาสิริมังคะเร สาตเพศอาคม คุณบุหมปุ่นแปงแล้วให้ลูกแก้วออกกินเมือง ฤทธิเฮืองทารงแทนมือนี่แม่นมาคุณคุณแทนดาแต่งแล้ว ให้ลูกแก้วกิ่งลงมา เป็นราชาสืบสร้างเมืองมิ่งกว้างหน้าคอง วันปองเป็นโชคไตรโลกย่อมลือสา ทรงอานุภาพยิ่ง เป็นเจ้าจอมมิงเมืองแมนตะรงแท่นตะนัดลำ มือนี้คำคุณคง พญาจักตะรงทศราชพรหมนาถเหล่าแถมพร พระอิศวรลอนแถมโชคพระนารายโยกสิทธิชัยท้าวสหัสนายประสาทฝนห้าแก้ว ใจ พ่องแผ้วบริสุทธิ์อุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมดิถี อุตตม มหานิธิ อุตตมสีพิราช อินทผาดพร้อมไตรยังตั้งหน้าว่างขาดครูพร้อมกันอยู่สอนลอน อาทิตย์จรจันทลึกอังคารถึกมหาชัยพุธประหัตไปเป็นโชค สุขเสาโยกเดชมงคลอันเป็นผลหลายประโยคอุตตมโชคแท้ดีลี มเหสักขีลิงลำโลกให้หายทุกโศกหน้านา อภัยราชาขึ้นทะรงแทน หายโพยไพ่แม่นวันดี กันหาชาลีเมื่อหอดผู้สถิตอยู่เย็นใจ เท้าสีสนชัยผู้วนาถนิมนต์ราชบุตรตา ให้เป็นราชาดังเก่าเป็นเจ้าเหล่าสองที วันนี้เป็นวันดีทีทั้งหาเจ้าฟ้าเหล่าแต้มคุณ ผมมาผุนปองราชพรแก้วอาจสิบประการวรสารตัวองค์อาจขึ้นสู่อาจเร่งโย วันนี้โพธิญาณนอกลาเตชะกาเสวยเมือง พระบุญเฮืองคุ้มครองภัยทศราชไตตามธรรมจำนำสัตว์ให้พ้น วันนี้ดีลื่นล้นประมาณหูระมานใจพองแผ้วนิรมิตผาศาสตร์แก้วก็แป้งเมือง สีสีตะโตโลกังสุขังพลัง ชัยมหามงคลปนแปลงดีเลิศแล้ว มามือนี้พรามสีบายสีให้เอิ้นขวัญสากร ย้อนว่ามีครูอาจารย์แห่งเจ้าคราวนี้สิเกษียณ เพี้ยนมาหลายปีแล้วชีวิตราชการได้พบผ่านมาหลายลวงเลยมาแล้ว มีหลายแนวหลายเว้าขันเอาคู่สู่ยาง ทางได้ย่างได้วิ่ง มาแล้วคู่สู่แนว คำว่าคุณครูนี่มาดีหลายขักแน่ถือเป็นพ่อเป็นแม่ร้องจากพ่อแม่เขาตนเจ้าผู้อยู่เฮือน เอาโรงเรียนเสมือนบ้านค่อยเลี้ยงเกียเฟียมัม พากินข้าวกินน้ำค่อยป้อนป้อนวิชา แนวได้ดีกะสรรหามาไว้อุปกรณ์สอนสั่งหวังให้ศิษย์ก้าวหน้าปัญญาลำลื่นตะวี ตั้งแต่ปีแรกเริ่มข้ามลวงมาถึง หาคิดหวนคำหนึ่งผ่านมาป่านนี้ คอยอบรมความรู้มีอยู่อย่างเต็มใจ คอยแก้ไขพัฒนาทั้งอาคารสถานที่ คอยเมตตาศิษย์ด้วยคอยอำนวยทุกๆอย่าง สั่งความดีอยู่บ่แพ้ ดูแลช่วยทุกหน่วย งาน ทั้งราชการทั้งชาวบ้านอาณาภัยก็ได้เพิง ถึงเข้าวัดเข้าบ้านประสานให้คู่สู่คน ภารกิจมากล้นประเมินผลก็ต้องผ่าน มาตรฐานทุกชั้นขันสู่คู่สู่อัน แต่ละวันเคยเว้านาเสาธงตำนาที หวังให้ศิษย์เป็นคนดีมีวิชารอบรู้ครู นั้นกะมันสอน เอิ้นเอาขวัญ ออนลาให้มาเข้าสู่คิง
มาเด้อขวัญเอ้ย
ว่ามาเด้อ
ขวัญอยู่ใสขวัญอยู่ไห่อยู่หน้า ขวัญอยู่ตลาด
ขวัญ เอ๋ย
ขวัญอยู่หมองใดก็ให้มาเด้อ
เอิ้นขวัญดังๆเด้อเจ้าของก็เอิ้นน้ำเด้ออาจารย์ลำพันธ์อาจารย์ศรีประภา ขวัญ
มานะขวัญนะ
เจ้ามาหอดให้ยาไปสนปานา ขวัญเจ้ามาหอดหน้ายาไปสนป้าเขา ขวัญเจ้ามาหอดเยาให้อยู่สุมกินเย็น ว่ามาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกินปูดูเหี่ยวเที่ยวทะเลบอนน้ำบกแห่งแบ่งเป็นสอง ก็ให้มาสาในมือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเที่ยวล่องเรือเมทะเลแว ย่ามเมื่อน้ำเหือดแห่งทะเลแก่งแบ่งเป็นสอง ก็ให้มาสาในมือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปกราบกรมธาตุพนมฤเดช ไปเที่ยวชมประเทศกำริมน้ำตะฟังโค้ง ก็ให้มาสาในมือนี้วันนี้ ว่า มาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปทางกำบุรีรัมย์ศรีสะเกษ
โอ้ไปฮอดบุรีรัมย์แล้วบัดนี้
ขวัญไปชมประเทศพุ่นทางกำไฟเขมร
จากลาวไปเขมรแล้ว
ก็ให้มาสาในมือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปทางพุ่นทางภูผาแดน ขวัญเจ้าแล่นโหลดเล่นเห็นซ่อนบอนผา ก็ให้มาสาในมือนี้วันนี้ ว่า มาเด้อ ขวัญเอ๋ย ขอให้ลูกหลานหลายแห่แหนมาล้อม อยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศา ขั้นฝนตกอย่าได้ไปทางหลังกันฝ่าห้องเสียงดังอย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคภัยพ่ายแพ้ให้ขาดจากกายสัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆให้หนีห่างไกลสูญ ให้ท่านสุขสมบูรณ์เป็นห่มโพแก้ว เป็นผู้งามเลิศแล้วเข้าสวยเกษียณ เอาเอิ้นขวัญสุดท้ายเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ
ขวัญเอ๋ย
้ย ไปฮอดใจเรา
สัทธาโสธี
ไปเขมรมาไปว่าหัน
พระวันตุเต
อ๋อมโนปี
อ้าววันนี้ก็สิผูกคอต่อแขนเนาะ ผูกแขนซ้ายให้ขวัญมาผูกแขนขวาให้ขวัญอยู่ ให้เป็นผู้ก้าวหน้าทางงานหลวงและงานราช ได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้แก่คนทั้งหลาย ได้เป็นเจ้าเป็นนายปกครองกลุ่มภัยให้มีคนถามไทยโชคลาภมาหา ให้มีผู้ให้เงินล้าน มีผู้ให้บ้านหลังงาม มีหน้าทามพันไหล มีหมูหมาเป็ดไก่สร้างมาวัวควาย นอนหลับก็ให้เจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้เจ้าได้เงินล้าน ออกจากบ้านยาได้พ่อศัตรู มีผู้ซอยสู้ขนหาบ มีโชคลาภเนื่องน้อง มีเข้าของหล่นอัง ให้ได้นั่งเป็นเศรษฐินีเด้ออาจารย์ศรีประภาอาจารย์ลำพันธ์เด้อพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง